กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์บั่นทอนจิตนะผมไม่รู้จำชื่อคอนเทนต์ได้หรือเปล่านะฮะโดยในวันนี้นะผมเราจะมาพูดถึงตัวละครบริกกี้หรือหมูกันนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends นะผมซึ่งวันนี้ก็จะมาอยู่คอนเทนต์บั่นทอนจิตนะผมโดยด่านก็จะเป็นอุ้ยด่านแอบแย่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราจะมาเล่นหมูบริกกี้ในโหมดดวลกันนะผมซึ่ง combo ที่ผมจะใส่ไปนะผมอย่างแรกเลยก็คือ โดยผมจะใส่นะผมนี่นะผมอย่างแรก spell ก็คือผมจะใส่ spell swift ไปนะผมเอาวิ่งไปตีเขาเนาะจริงๆใส่ต้านทานหรือลุกไหม้ไปก็ดีนะผมแต่ผมใส่วิ่งไปน่าจะคุ้มกว่านะเอาตรงๆก็คือผมถนัดวิ่งนะฮะอย่างที่สองก็คือ perk นะผมจะใส่เป็น perk เพิ่ม damage ทั้งคู่เลยนะผมก็จะเป็นเพิ่ม damage ที่ธรรมดาและเพิ่ม damage ของ ulti นะฮะก็คือจะตีแรงทั้งคู่เลยเน้นความแรงของตีธรรมดาและตีนะครับส่วน enchant นะผมแนะนำสองอย่างก็คืออย่างแรกคือกองหน้าแบบนี้นะผมมันจะทำให้ ulti เราหรือว่าการตีเราแรงมากในช่วงต้นนะฮะแต่นะผมใส่ไฟฟ้าไปก็ดีนะผมเวลาเรากด ulti หรือกด skill โดนเขาเนี่ยมันจะติดไฟฟ้าแทบจะ100%เลยนะครับส่วนตรงนี้นะผมใส่เป็นโล่ทำไมนะผมใส่เป็น rune นี้นะผมหมายาเนาะ <laughs> ใส่เป็นเด้งเลือดนะผมห้ามใส่โล่ไปดวลนะผมถ้าจะไปดวลห้ามใส่โล่นะฮะ rune นะผมจะใส่เป็น rune นี้นะผมกระแทกโทสะเนาะมีให้เลือกสองอย่างนะผมก็คือประกาศไร้ล่าแล้วก็ที่ประกาศไร้ล่าก็ดีนะแต่ประกาศไร้ล่าดีกว่านะครับผมกระแทกโทสะก็ดีนะครับผมตรงๆก็คือกระแทกโทสะมันก็ดีนะฮะแต่ผมว่าประกาศไร้ล่าจะ work กว่านะเอาเป็นว่ารอบแรกเราใช้ประกาศไร้ล่าดีกว่านะครับ ส่วน rune โจมตีผมจะใส่เป็น rune ปลุกใจนะผมเน้น damage จาก ultimate แรงๆไปเลยนะผมส่วนอันนี้ผมจะใส่เป็นเลือดนะผมเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับนี่ก็จะเป็น combo ที่ผมจะใส่ไปดวลกันนะผมหมาเปิดแบบรวดเร็วแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะผมหมดดวลหมารอบแรกเราจะเป็นเล่นกับ bot นะผมโอเคคัด
Fight too!
เอ๊ะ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 อะไรล่ะนั่นเอาโอเคโอ้โอ้โอ้โอเคเรียบร้อย <laughs> หมารอบแรกน่าจะเจอคนได้แล้วปะ นะ รอบนี้ผมรีห้องนะ คนนะผมโอเคได้เจอคนนะฮะ ฮึบโอ๊ยโอ๊ยทำไมมันแหลกวะกูเกลียด
Next time I'll
อ๋อย ฮึบ
Heave ho!
โอ้ยสแปม โอเคได้อยู่
Heave ho!
ฮึบฮึบ
Falling!
ฮึบ
Come again!
มารอ skill ใส่เราอย่างเดียวเลย ชึบชึบชึบ โอ้โหแม่งเอ้ยดำไปเข้านิดนึง ชึบชึบ ไม่นะไม่นะ อุ้ยโอ้โหพี่ด้านชิบหายละ แย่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  ฮึบ โอ้โหยไม่ก็ไม่น่าเลยกู
Walls are the best.
โอ้ โอ้ย
Heave ho!
โอ้ย คุณพี่ฮึบฮึบคุณพี่จะรอใช้ skill ใส่ผมอย่างเดียวเลยเหรอ
Will it work?
โอเค
Oh, it's okay.
เอาเด้งอีก
I can fight too!
เอาค้าง
I can win!
ฮัลโหล ฮัลโหลอะไร อ้าว เอากว่ากูจะเจอห้องคนสักห้องหนึ่งแม่งเอ้ยดันหลุดอีก <laughs> มาเจอคนนะครับผม โอเคผมจะพยายามเล่นให้ชนะนะฮะ อึบ
Don't come again!
พี่โอเค
Click, clang, click, clang!
ฮึบ ฮึบฮึบโอเค ฮึบ
Walls are the best.
ฮึบ ฮึบจึบ โอ้ย อึบโอเคโอเคโอเค อ่ะฮะ
I told you it's
ฮึบ
sorry!
โอ้โหเมื่อกี้ผมก็จะกดตีทีเดียว ชึบ โอเค อึบอุ้ยเกือบแล้วเราฮึบฮึบผิดด้าน ฮึบฮึบเรียบร้อยนะครับผม
I can fight too! I can win!
เราสู้เลือดไปก่อนเราสู้เลือด ฮึบ
Come again!
ฮึบ โอเคปั๊บมากูอยู่ในกำแพงเออเออฮึบฮึบ ฮึบ <laughs> โดนตีเหลือตีเฮ้ยอ๋อผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว
Evil!
ฮึบฮึบอุ้ยกด skill ไม่ทัน ulti ไม่ทันเมื่อกี้
Scary!
ฮึบ โอเค
I'm going to hide.
ฮึบโอเค ฮึบฮึบ
Sorry!
ตีธรรมดาไปนะครับผมฮึบฮึบเรียบร้อย
I don't want to
หรือผมจะไปเล่นตีธรรมดาแรงดีวะเนี่ย
come again!
ตบไม่จุกๆโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Next time I'll also make a roof.
โอเค ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ปั๊บเรียบร้อยชนะไปรอบแรกนะครับผม โอ้โหอุปสรรคเยอะชิบหายเลย <laughs> จากการเล่นรอบแรกหรือเปล่าไม่รู้นะผมที่เจอคนแล้วกันนะไอ้เจอคนรอบแรกแม่งเอ้ยดันหลุดนะผมไม่ได้พูดเลยไม่ได้เล่นต่อเลยนะผมก็จะแพ้ไปนั่นแหละนะ เอาเป็นว่าผมว่า perk นี้น่าจะ work นะผมwork มากๆเลยมันทำให้เราตีธรรมดาไอ้ตีแรงมากๆนะฮะส่วนเรื่อง rune โจมตีเนี่ยถ้าไม่คิดจะใส่ปลุกใจเป็นผมนะไปใส่อันนี้ก็ได้นะผมฝึกฝนทักษะพื้นฐานแล้วตีธรรมดาแรงขึ้นก็ work เหมือนกันนะผมว่านะ มันตีธรรมดาแรงมากๆนะครับผมประมาณนี้โอเคกดอีกรอบนึงไปเปลี่ยนด่านแล้วด้วยนะผมสำหรับหมดด่วน หมา
I don't like getting hurt.
โอเคเจอคน วิธีเล่นหมูในโหมดดวลก็ไม่คิดอะไรเยอะเลยนะผมก็พยายาม ulti ให้โดนเขานั่นแหละเนาะแล้วก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะฮะฮึบโอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ผมเบื่อ ฮึบชึบ
You'll regret it.
ปับปับ ปับโอ้ย ปับปับ
Make a roof.
เปิบ เปิบโอ้ยพี่
Dodge it next.
โอ้ย ฮึบ โอ้ย โอ้ย เขาจะใช้ท่าเดิมทุกรอบเลยเหรอโอเค เรียบร้อยนะผมเจจะใช้ท่าเดิมทุกรอบไม่ได้นะเจนะ <laughs> มุกเดิมมันไม่ได้ผลนะผมเจ โอ้โห เอาเจรออย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยโอเค โอเค โอ้ยโดดได้ไงวะ ฮึบฮึบ ชึบชึบชึบ โอ้ยกดผิด โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเค กดไป คุ้มอยู่คุ้มอยู่นะเจ๊นะ
I'll fight safely this
ฮึบ ฮึบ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 โอ้ยทำไมถึงชิตอบไม่โดดวะ อ๋อ อ๋ออ่ะไม่เข้าอ่ะ อ่ะไม่เข้าอ่ะเจไม่เข้าผมก็ไม่เข้านะเจนะ ผมพอละ โอ้ย เจเจเจ มันไส้มันไส้เจมันไส้เฮ้ยเจไม่ต้องเข้า อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อื้ออื้อโอ้ย อ่ะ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  จึ๊บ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 อ่ะจึ๊บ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  โอ้ยผาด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 
I want to go home. It's not over yet?
จึ๊บโอ้ยชิบหายละเออ โอ้ชิดชิด โอเค
Don't come again.
โอเค โอ้ยโดนได้ไงวะ
Walls are the best.
เออ โอ้ยหัด โอ้ย
Get off! It's dangerous.
โอ้ย โอเค 3 2 1 เรียบร้อย <laughs> เออถ้าเจไม่อยากเข้าเราก็ไม่ต้องเข้านะครับผมหมารอบสุดท้ายนะผมโอ้โหผมเบื่อเจมากเลยอ่ะเจเล่นกวนตีนอ่ะ <laughs> โอ้รอบสุดท้ายเจ อย่างน้อยก็มีเป็ดสนุกสนุกนะผมโอเคเจอริปเปอร์นะผมเจอยมทูตนะฮะเล่นเป็ดนะผมเป็ดค่อนข้างเก่งนะทุกคนอย่าอุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ยโดดได้ไงวะ ชึบชึบ
I'll also make a roof.
โอ้ยโดดได้ไงวะไอ้เจ้ย
Don't come again.
ฮึบ อึบอึบ อึบอึบ ชึบอุ้ยอึบอึบ อึบ
Sorry.
จึบจึบ อึบอุ้ยแปลงร่าง
Okay?
ชึบชึบ อ่า อ่าชิบหายละ
Get off!
ชึบ ชึบชึบ ชึบอุ้ยผิดด้าน โอเคโอเค ชึบ มาลองกดสเปลใส่ผมชึบชึบ จึบจึบ โอ้ย
I can fight too! I can win!
จึบจึบ เอ๊ะ
Dangerous!
เอ๊ะ แพ้ชนะไปตนละ
I'm going to...
เอ้ เอ้เรียบร้อย
Stop right there!
<laughs> เอามันอย่างเดียวแล้วรอบนี้โอ้ย
Keep...
ปื้อ
I'm going to hide.
ชึบ
Sorry!
ชึบ ดูดิฟาดธรรมดาไปแป๊บเดียวเลือดหายนะผม จึบจึบ แทงมาจึบ
Dodge it next time.
เอ้ยไปเกือบแล้ว
Keep
อ๋อย ฮึบอุ้ยโอ้โหกด spell เมื่อกี้จะ spell แล้วกด ulti แล้วผมไม่ทันผมไปเท่เลยกู เอิบ
I'm going to
เอิบโอ้ย
Walls are the best.
เอิบเอิบเอาติดคือ โอ้ย
I can fight too!
ชึบชึบปับ อ๋อย
This time,
เรียบร้อย
leave me alone!
<laughs> รอบนี้ไม่อะไรละ อึบอึบ อือ
Where are you going?
โอ้ยโอ้โหดูดิเกือบตายแต่ฉันไม่ตายนะผม
I'm going to hide. Don't come
เอาฝั่งล่างไม่ทัน
Next
ครับ อ๋อยเรียบร้อย โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมสลับบลิกกี้ในโหมดดูนะผมเอาตรงๆเนี่ยบลิกกี้นี่เป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆนะฮะแต่แค่ จะว่าไงดีถ้าจะเล่นนะต้องใจเย็นกว่านี้นะผมแล้วก็ต้องทิกเยอะๆกว่านี้เนาะคือที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็ว่าไม่มีอะไรเลยนะผมรู้ได้ไงวะนะครับผมประมาณนี้เนาะก็เอาง่ายก็คือมันเล่นได้ดีนั่นแหละนะฮะแต่แค่คือถ้าผมว่านะถ้าคนที่เล่นในสิงห์ดวนอยู่แล้วอะน่าจะเล่นบิกกี้ได้ดีกว่าผมมากนะฮะใครที่มีบิกกี้ก็ลองไปเล่นดูนะผมแต่ต้องใช้ของเยอะๆหน่อยนะประมาณนี้นะผมถึงจะแรงเท่านี้เนาะ ประมาณนี้นะครับดูอย่างรอบสุดท้ายเนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นเป็ดก็เถอะแต่ตีธรรมดาโคตรแรงเลยนะผมตีไม่กี่ทีแตกนะฮะประมาณนี้เนาะส่วนไอ้รอบที่เจอมาดามนี่คืออย่าไปพูดถึงเลยนะผมขี้เกียจจริงๆนะคือ ไอ้รอบแรกอะยังพอทนไงรอบที่สองกูพอเลยนะผมมันเสียเวลา <laughs> เจอพวกรอแบบนี้แล้วมันเสียเวลานะผมคือต่ออย่างนั้นนะผมประมาณนี้เนาะ โอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับพี่ก็เชิญทีไปผมทำคลิปอยู่พี่